สวัสดีชาว One Piece Bounty Rush Thailand นะครับ วันนี้มีคนในกลุ่มมาถามนะครับ ว่าเปลี่ยนหน้าตัวละครหน้าเกมยังไงนะครับ คือให้มันยืนอยู่แบบเนี้ย เราจะเปลี่ยนมันได้ยังไงนะครับเห็นถามเข้ามาผมก็ทำคลิปแบบง่ายๆเลยเผื่อคนที่ยังไม่รู้นะครับผมการเปลี่ยนง่ายมากครับ ไม่มีอะไรเลย ไปที่ตัวละครอัปเกรดนะครับ แล้วก็ไปตรงที่แก้ไขปาร์ตี้ มันจะมีรูปบ้านแล้วก็ฟันเฟืองทางขวามือครับ นี่เรากดเข้าไปเลย นี่ครับเราก็เลือกตัวละครที่เราอยากให้มันยืนอยู่ข้างหน้านะครับ อย่างเช่นของผมนะครับ ผมจะเอาเป็นตัวนี้ ตัวนี้ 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 อย่าลืมกดตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้ากด off มันจะไม่เห็นไม่ยืนนะครับ ต้องกดที่ on นะครับ แล้วเราก็ไปดูที่หน้าหลักกันเลย นี่ครับ ตัวละครที่เราเลือกที่เราชื่นชอบมันก็จะมายืนอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราเอาแก๊งตัวละครที่อยู่ในเรือเดียวกัน หรือว่าเรือเดียวกันแล้วก็พวกทหารเรือแบบนี้มันก็จะเป็นธงอย่างอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ อันนี้คือกลุ่มหมวกฟางนะครับ เรามาดูว่าธงมันจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับ นี่ครับธงก็จะเป็นรูปของธงโจรสลัดหมวกฟางนะครับ แล้วถ้าเกิดเราเอาทหารเรือล่ะธงจะเป็นยังไงกันนะ สัญลักษณ์ธงก็จะเป็นมารีนแบบนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดเราเอากองทัพของไคโดนะครับ หน้าตาเรือก็จะเป็นประมาณนี้ มันก็จะเปลี่ยนเป็นเรือให้เลยนะครับ ว่าสัญลักษณ์ธงเป็นยังไงนะครับ แต่ผมยกตัวอย่างมาให้ดูอีกสักสองแล้วกันนะครับ ผมอีกสักสองธงแล้วกัน แล้วถ้าเกิดเป็นเรือของบิ๊กมัมล่ะ จะธงเป็นยังไง ธงก็จะออกมาประมาณนี้นะครับอีกสักหนึ่งแล้วกันนะครับ ผมอีกสักหนึ่งตัวอย่างแล้วกันเนาะอันนี้ก็คืออีกหนึ่งตัวอย่างที่ผมจะเอาให้ดูนะครับ กับเรือของวินสโมกนะครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมนี่ก็เป็นเกร็ดทริคเล็กๆน้อยๆแล้วกันที่ถามเข้ามานะครับ อยากรู้เกี่ยวกับอะไรก็สามารถแนะนำหรือว่าสอบถามมาได้ถ้าผมรู้ผมก็จะทำคลิปให้แบบนี้นะครับ ขอบคุณครับหวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์มากๆนะครับ บ๊ายบาย